เสียงก๊อบแก๊บในเข่าเวลาเดินเกิดจากอะไร วันนี้ผมจะมาตอบคำถามที่ถามกันมาเยอะมากๆเลยนะครับว่าทำไมเวลาเราใช้งานเข่าเนี่ยมันถึงมีเสียงก๊อบแก๊บและไอเสียงก๊อบแก๊บเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับสาเหตุแรกเลยนะครับเป็นเสียงของลมนะครับที่วิ่งอยู่ในข้อ ปกติตามข้อเราเนี่ยครับมันจะมีลมอยู่ ซึ่งเวลาเราขยับข้อเวลาเราใช้งาน เจ้าลมเนี่ยจะวิ่งผ่านช่องว่างของข้อไปนะครับ ซึ่งเสียงลมที่วิ่งลอดช่องไปอีกช่องหนึ่งเนี่ยจะทำให้เกิดเสียงได้นะครับ เหมือนเวลาที่เราหักนิ้วแบบนี้ ซึ่งเสียงเนี้ยจะมีแต่เสียงแต่ไม่ได้มีอาการเจ็บปวดอะไร ซึ่งภาวะนี้เป็นภาวะที่พบได้นะครับ ไม่ได้มีอันตรายอะไรนะครับ สาเหตุที่สองนะครับคือสาเหตุที่เกิดจากเส้นเอ็นมาเสียดสีกับปุ่มกระดูก ปกติที่เข่าเราจะมีปุ่มกระดูกต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีเส้นเอ็นมาเกาะอยู่ตามปุ่มพวกนี้ ซึ่งเวลาใช้งานเนี่ยเส้นเอ็นมีโอกาสที่จะเสียดสีกับปุ่มกระดูกพวกนี้ได้นะครับทำให้เกิดเป็นเสียงขึ้นมา อาจจะมีอาการปวดร่วมด้วย หรือไม่มีอาการปวดก็ได้นะครับ อาจจะรู้สึกเหมือนสะดุดเวลาที่เราเหยียดงอเข่าเฉยๆ สาเหตุที่สามนะครับคือการที่มีอะไรก็ตามมาขัดขวางในข้อ อย่างเช่น มีภาวะหมอนรองเข่าฉีกขาด แล้วเจ้าหมอนรองเข่าเนี่ยไปขัดขวางการเคลื่อนไหวข้อ เวลาที่เรางอเข่าหมอนรองเข่าตรงสีฟ้าๆเนี่ยครับถ้ามันมีการฉีกขาดอาจจะไปขัดในข้อ ซึ่งอันเนี้ยก็จะมาร่วมกับอาการเจ็บเสียวเวลาลงน้ำหนัก หรือในจังหวะเดิม อย่างเช่น มุมองศาเดิมที่มีการงอแล้วเจ็บก็จะเจ็บอยู่ในมุมองศานั้นนะครับ สาเหตุถัดไปนะครับคือสาเหตุที่พบได้บ่อยมากๆเลยของการที่มีเสียงก๊อบแก๊บในข้อ ก็คือภาวะข้อเข่าเสื่อม ภาวะข้อเข่าเสื่อมคืออะไร คือการที่เจ้ากระดูกอ่อนผิวข้อเนี่ยไม่ได้เรียบเหมือนเดิม ปกติที่เข่าเราครับจะมีกระดูกอ่อนเคลือบอยู่แบบนี้ หน้าที่ของกระดูกอ่อนคือทำหน้าที่หล่อลื่นข้อ ให้ข้อเราสามารถเหยียดงอได้หล่อลื่นแล้วก็รับน้ำหนักรับแรงกระแทกได้นะครับ แต่เวลาเราใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยจะเกิดการสึกหรอของตัวกระดูกอ่อนที่เคลือบผิวข้อนี้ทำให้ผิวข้อจากเดิมที่เรียบๆแบบนี้ครับกลายเป็นผิวข้อที่ขรุขระที่ไม่เรียบ คล้ายๆกับถนนที่มันพังถูกไหมครับพอเรามีการเหยียดงอ พื้นผิวที่ไม่เรียบสองพื้นผิวมาเสียดสีกัน ก็จะเกิดเป็นลักษณะอาการเป็นเสียงก๊อบแก๊บขึ้นมาได้ เป็นความขรุขระของพื้นผิวนะครับ มักจะมาร่วมกับอาการเจ็บอาการปวด เวลาที่เรางอเข่าหรือเวลาที่เราขึ้นลงบันไดนะครับ ลุกจากเก้าอี้มีอาการเจ็บเสียวหน้าเข่า หรือว่าจังหวะที่เรางอเข่าก้าวขึ้นบันได ก็จะมีอาการเจ็บเสียวร่วมด้วยกับอาการก๊อบแก๊บพวกนี้นะครับซึ่งถ้าหากมีเสียงก๊อบแก๊บนะครับร่วมกับอาการปวดที่ผมได้บอกไปนะครับ อาจจะต้องรีบเข้ามาตรวจก่อนนะครับ ว่าภาวะข้อเข่าเสื่อมเนี่ยเป็นถึงระยะไหนแล้วนะครับ เป็นเยอะถึงขนาดจะต้องเปลี่ยนข้อเข่าเทียมหรือเปล่า หรือว่ายังสามารถรักษาได้ชะลอความเสื่อมของข้อเข่าไว้ได้ครับ